ผมเชื่อว่าภายในสิบปีนี้ ผมอยากจะ fight กับ Google อยากจะ fight กับ Amazon สักรอบหนึ่งผมทำได้อยู่แล้วครับ No doubt in my mind คือสุดท้ายตอนที่ผมลงทุนกับบางสิ่งบางอย่าง นี่คือลงทุนจากความสามารถผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะวันนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมไม่ต้องพึ่งพา connection ไม่ต้องพึ่งพาเงินของคนนู้นไม่ต้องเลียแข้งเลียขาใคร ผมไม่ต้องขอพบเจอคนนี้ขอคนนู้น ผมไม่ต้องขอใครครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าผมกับฟ้าสักสองคนเนี่ยเราทำได้ ก็เลยวันนี้ผมลงทุนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะว่าผมพนันกับความสามารถของผม ผมกำลังสร้างสิ่งที่โลกไม่มีอยู่นะ ผมกำลังสร้างสิ่งที่ผมไม่ได้ <laughs> ผมไม่ได้ไปก๊อปนู่นก๊อปนี่นะ ผมไม่ชอบก๊อปครับ บริษัทผมมี culture of innovation ครับ ผมสามารถสร้าง innovation ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา reference ก็แปลว่าบริษัทผมสามารถเป็นบริษัทที่พาไทยพาไทยบุกโลกได้ ผมจะเป็นแอปพลิเคชันที่คนทั่วโลกเขาใช้กันครับ สิบ ปีครับ I I bet on my ability.
ยังไม่เคยมีที่เป็นแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันของคนไทยที่ success ขนาดว่าเป็น global brand บุกโลกได้คุณ ซีเค
ครับผม
ตั้งเป้าตรงนั้น
ผมรู้ผมทำได้แล้วไม่ใช่แค่เป้า I know I can do it. It's just a matter of time.
คุณ ซี เค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากๆที่ให้ Business Tomorrow มาเยี่ยมถึงที่ Fastwork นี่คือ Headquarter ใหม่ของ
ยินดีมากผม
Fastwork
ชั่วคราวครับชั่วคราวผมเช่าที่นี่แบบหกเดือนหกเดือน เพราะตอนนี้กำลังสร้างตึกที่เอกมัยอยู่
ค่ะ
ก็เอ่อก็จะย้ายจากตรงเนี้ยไปที่เอกมัยละหวังว่าตึกหน้าสร้างเสร็จประมาณกลางปีหน้าครับผม
จะเป็นการลงทุนสร้าง asset ของตัวเองสองของบริษัท
ใช่ครับเพราะว่าจ่ายค่าเช่ามันโคตรโง่เลยครับลองจินตนาการจ่ายค่าเช่ามันโง่มากเลยนะค่าเช่าในที่นี้หมายถึงว่าผมจ่ายตรงเนี้ยสี่แสนต่อเดือนใช่ไหมที่ที่เก่ายิ่งโง่เลยเก้าแสนต่อเดือน แต่ถ้าผมไปเช่าที่ดินอ่ะสามแสนต่อเดือน ผมสร้างตึกขึ้นมานะ ผมชั้นหนึ่งอ่ะผมทำเป็นร้านกาแฟร้านอาหารนะผมเรียกผมเรียกคนได้ละผมพูดทีนี่คนประมาณหมื่นคนเลย ก็เลยแปลว่าผมรายได้สูงที่ห้าแสนเช่าอยู่ที่สามแสนผมกำไรสองแสนไม่ต้องจ่ายค่าเช่าตลอดเวลาสิบปีเลยค่าเช่าของผมจะหายไปเลยนะค่าเช่าของผมเดือนละสี่แสนปีหนึ่งสี่ล้านแปดเนี่ยหายไปเลย
ค่ะ
แล้วเป็นรายได้ด้วยรายได้อาจจะมาก็อาจจะด้านนี้หน่อยอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอีกต่อไป ถ้าผมสร้างตึกขึ้นมาผมไม่ต้องจ่ายค่าเช่าอีกตลอดไป
สร้างตึกลงทุนเยอะไหมคะ
ไม่ไม่เยอะมากเพราะว่าผมก็ co กับเจ้าของที่ดินใช่ไหมผมก็เอาชื่อเสียงผมไปพูดบอกว่าเฮ้ยไอเรียกแขกได้นะทำยังไงนะก็เลยแบ่งค่าใช้จ่ายคนละครึ่งไม่เยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ผมว่าจ่ายไม่ไม่กี่ล้านครับน่ามันห้าหกห้าหกเจ็ดล้านอะไรเงี้ยแต่ว่าผมสิบปีไม่ค่าเช่านะ
ว้าว ค่ะ
ก็คุ้มนะจ่ายแค่จ่ายแค่เจ็ดล้านเองสิบปีไม่ค่าเช่า คุ้ม
แสดงว่านี่จะเป็น asset ระยะยาวของบริษัท
ไม่ยาไม่ใช่ asset ครับคือค่าใช้จ่ายครับเพราะที่ดินไม่ใช่ของผม
อืม
ผมเช่าที่ดิน
ค่ะ
ที่ดินเนี่ยผมเช่าอยู่ผมเช่าอยู่ประมาณหนึ่งโอเค แต่ว่าตึกเนี่ยคือ เจ็ดล้าน เขาจ่ายเจ็ดล้าน เราทำตึกขึ้นมา ก็คุ้มครับ จ่ายเจ็ดล้านแต่ไม่ต้องมีค่าเช่าตลอดไปนะ แต่ไม่ต้องมีค่าเช่าตลอดไปนะผมผมผมว่าหลายคนอาจจะยังไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
ค่ะ
ผมเช่าที่ดินสามแสน
ค่ะ
สี่แสนอ่ะผมสมมตินะผมเช่าที่ดินสี่แสนเช่าที่นี่ก็สี่แสนที่เนี่ยผมก็เช่าสี่แสนแต่เช่าที่ดินผมก็สี่แสนแต่สี่แสนของที่ดินผมมีรายได้
อืม
สี่แสนที่นี่ไม่มีรายได้
ค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่เป็นไม่ต้องเป็น expense
ใช่เป็นเป็น
ค่ะ
expense บวก revenue ด้วย
ค่ะ
ครับผม
แต่คือเท่าที่เห็นก็แสดงว่าคุณ CK ก็ต้องมองอนาคตของ Fastwork ในระยะยาวมากนะคะกีตาร์เคยได้ยินแล้วว่าคุณ CK เรียกว่า all in sacrifice นะคะกับ
ครับผม
Fastwork มากนะคะ
ครับผม
วันนี้เรามาที่นี่แล้วนะคะ ก็อยากให้คุณ CK เล่าให้ฟังสักนิดนึงว่า อะไรคือเบื้องหลังที่มั่นใจมากถึงได้แบบ all in กับธุรกิจนี้เข้าใจว่าถือหุ้น
ผมมั่นใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ
ผมมั่นใจกับความสามารถของผมแล้วกันคือสุดท้ายตอนที่ผมลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างนี่คือลงทุนกับความสามารถผมร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะก็แปลว่า Fastwork สำเร็จไม่สำเร็จมันอยู่ที่ผมครับแล้ววันนี้ผมอยู่ในจุดที่ผมไม่ต้องพึ่งพา connection ไม่ต้องพึ่งพาเงินของคนนู้นไม่ต้องเลียแข้งเลียขาใครผมไม่ต้องขอพบเจอคนนี้ขอคนนู้นผมไม่ต้องขอใครครับผมรู้อยู่แล้วว่าผมกับ Fastwork สองคนเนี่ยเราทำได้ก็เลยวันนี้ผมลงทุนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเพราะว่าผมพนันกับความสามารถของผมผมรู้อยู่แล้วผมทำได้ก็เลย why would I bet on myself ถ้าไอ้พนันเลือกพนันได้นะ
คือ
I พนัน on myself all the time
อืม อะไรเป็นจุดที่คุณ CK กล้า bet คือคุณ CK จะต้องเห็นจุดที่มันเป็น strength ของของธุรกิจหรือแพลตฟอร์มบางอย่าง คุณ CK เก่งก็ใช่ แต่ว่าอันนี้มันต้องเป็นตัวที่เติบโตมองเห็นอะไรในตัวมัน
อืม โลกไม่มีนะครับร้านค้าออนไลน์สำหรับบริการโลกไม่มีนะครับร้านค้าออนไลน์สำหรับสินค้า Amazon มีแต่โลกร้านค้าออนไลน์สำหรับสิ่งบริการโลกไม่มีนะครับ
ค่ะ
ผมกำลังสร้างสิ่งที่โลกไม่มีอยู่นะผมกำลังสร้างสิ่งที่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปก๊อปนู่นก๊อปนี่นะผมไม่ชอบก๊อปครับ I don't like copying anyone บริษัทผมมี culture of innovation ครับผมสามารถสร้างผมสามารถสร้าง innovation ได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพา reference ก็แปลว่าบริษัทผมสามารถเป็นบริษัทที่พาไทยพาไทยบุกโลกได้ผมจะเป็นแอปพลิเคชันที่คนทั่วโลกเขาใช้กันครับสิบปีครับ I I bet on my ability ผมเชื่อว่าภายในสิบปีนี้ผมอยากจะ fight กับ Google อยากจะ fight กับ Amazon สักรอบหนึ่งผมทำได้เหรอครับ No doubt in my mind
คือที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เคยมีที่เป็นแพลตฟอร์มหรือแอปพลิเคชันของคนไทยที่ success ขนาดว่าเป็น global brand บุกโลกได้คุณ ซีเค
ครับผม
ตั้งเป้าตรงนั้น
ผมรู้ผมทำได้แล้วไม่ใช่แค่เป้า I know I can do it. It's just a matter of time.
แล้วจุดที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณ CK มั่นใจว่าทำได้นะคะ คือมันมีจุดแข็งอะไรในใน Fastwork Fastwork มีมีอะไรที่เป็น edge ที่จะไปสู้กับ Google ได้
Edge ครับผมว่าอันนี้ครับ Amazon Amazon กับ Google ยกเป็นตัวอย่างนะทุกวันนี้ เอ่อ Amazon เป็นร้านค้าออนไลน์ search สินค้าใช่ก็แปลว่าตอนที่คุณ search หาบางสิ่งหาสินค้าเนี่ยรีโมทโต๊ะแก้ว กระเป๋าตังกล้องอะไรว่ากันไปคุณคิดถึงสินค้าคุณ search ใน Amazon ก็แปลว่า Amazon แย่ง search traffic จาก Google Amazon สามารถขาย ad ได้ เพราะว่า Google มี search เยอะแยะมากมายใช่แต่เขาไม่เจาะ niche niche เขาไม่เจาะเขากว้างมาก
ค่ะ
so ผมก็อยากจะเป็นร้านค้าออนไลน์ search บริการ ก็แปลว่าอนาคตตอนนี้คุณต้องการบริการคุณจะไม่ search ที่ Google คุณจะ search ที่ผม
ค่ะ
อยากได้คนดูดวง search ที่ผม อยากให้อยากได้คนอยากได้แม่บ้าน search ที่ผม อยากได้คนทำโลโก้ search ที่ผม อยากได้คนซ่อมแอร์ให้ search ที่ผม อยากได้คนคิดสูตรของหวานให้ search ที่ผม คุณคิดถึงบริการคุณคิดถึง Fastwork ครับ ผมจะแย่ง search traffic มหาศาลจาก Fast จากจาก Google อันนี้คือผมผมทำไปแล้วนะ ก็ เอ ไอ Search ผม launch ไปแล้ว แล้วก็ Homepage ผมจะเปลี่ยนใหม่สัปดาห์หน้า แต่ไม่ใช่ Google นะที่ผมจะ fight ด้วยนะครับ ผมจะ fight กับ Facebook ด้วย แล้วผมจะ fight กับ Grab ด้วย
ว้าว
ก็ทุกวันนี้ครับ ตอนนี้คุณโพสต์งานใน Facebook อ่ะ คุณโพสต์ว่าเฮ้ยอยากได้ editor อยากได้ตากล้องอะไรว่ากันคุณโพสต์ใน Facebook ใช่ไหมแล้วก็จ้างตรงกันเองโดยที่ไม่มีคนกลาง ผมว่า Facebook ไม่ทำตรงนี้เลยใช่ป่ะผมแค่อยากจะเป็นคนกลางคนหนึ่งที่เขาโพสต์แล้วผมเก็บ escrow แค่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เอ่อก็คือให้เขาไปคุยกันเลย แล้วผมเป็นแค่ตัวกลางที่มั่นใจว่าเฮ้ยเงินยังไม่ไปที่เขานะปรับแต่ที่งานยังไม่เสร็จ เอ่อผมเป็น escrow ตรงนี้แล้วทุก keyword ติด เอส อี โอ ปั๊บผมชนะ Facebook เลย เพราะว่า Facebook มันไม่ติด เอส อี โอ อยู่แล้ว เพราะ Facebook Google คู่แข่งกัน แต่ผมอะไม่ใช่คู่แข่งของ Google ผมยังไม่ได้ตัวใหญ่เพียงพอที่ Google จะกลัวแล้วกัน แต่รู้ตัวอีกทีหนึ่งผมผมผมจะมี
ค่ะ
keyword เยอะๆมากมายที่ แซง Facebook จะเหมือนเป็น Reddit ของการหางาน ก็อันนี้คือสองนะสามคือ Grab ครับก็คือว่าทุกบริการครับที่กดปุ่มหนึ่งแล้วมีคนมีคนให้บริการมาที่บ้านคุณอ่ะจะเกิดขึ้นภายในปีนี้แน่ๆครับแต่ Grab ทำให้ทำให้ขับรถใช่ปะทำให้อาหารใช่ปะผมจะทำทุกบริการเลย
ค่ะ
ก็ um, I know I can do it.